อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา บทความของคุณพศิน อินทรวงค์ บันทึกความคิดจดไว้ให้เธออ่าน ตอนที่สอง เมื่อวัยเด็กเราอาจโต้เถียงเพื่อให้ได้ระบายอารมณ์และแสดงออก เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเราอาจโต้เถียงเพื่อให้ได้ชัยชนะ ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ต่อเมื่อเป็นผู้ใหญ่เราอาจไม่สนใจที่จะโต้เถียงกับใครอีก และเมื่อเราเติบโตเข้าถึงวุฒิภาวะที่แท้ เราอาจแกล้งยอมแพ้เพื่อให้เขาได้พบกับความสุข วันเวลาล่วงผ่านเรื่อยไป เราได้เรียนรู้อะไรในชีวิตมาบ้าง บางคนเป็นเด็กแต่อายุมาก บางคนเป็นผู้ใหญ่แต่อายุน้อย หลายคนโตแต่ตัว หลายคนมีสติปัญญาเหมาะสมตามวัย สำคัญด้วยหรือที่เราต้องเอาชนะทุกคนในทุกสงคราม ไม่เหนื่อยบ้างหรือที่เราต้องตกเป็นทาสรับใช้จิตที่กระหายชัยชนะของตนเอง หากเราฟังมากกว่าพูด ชีวิตย่อมได้กำไร หากเราให้มากกว่ารับ ชีวิตย่อมกว้างใหญ่ไม่คับแคบ หากเราเห็นความชั่วร้ายในตน มากกว่าเห็นความดีในตน ชีวิตย่อมพ้นภัยกิเลส ไม่หลงตนสำคัญตัวผิด ทำชีวิตให้เรียบง่าย รับผิดชอบหน้าที่เต็มกำลัง อ่อนน้อมเป็นมิตร รู้จักลดราวาศอก ทำดีอ่อนโยนกับคนรอบข้างและคนในครอบครัว เฝ้าระวังสำรวมกิริยาวาจา ดูจิตดูใจของตนเอง ไม่ให้ไปตามอำนาจความโลภโกรธหลงในตน หากผู้ใดกระทำเช่นนี้ได้ แม้ผู้ใดเฝ้าฝึกฝนซ้ำๆเนืองๆ ชีวิตย่อมพบทางสว่าง ทางสว่างนี้คือทางของความสุข ไม่ดิ้นรนทนทุกข์ เกิดมาชาตินี้ตอบตัวเองได้ว่า รวมๆแล้วชีวิตก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นัก อย่าได้คิดเด็ดขาดว่าเราเป็นคนเก่งและเป็นคนดี หากคิดเช่นนั้นแล้ว ใครเล่าจะไปตักเตือนแนะนำเราได้ คงมีแต่เราเท่านั้นที่คอยตัดสินผู้อื่น และมีแต่เราเท่านั้นที่จะคอยผดุงคุณธรรมและเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ความคิดเช่นนี้เป็นความคิดที่อันตราย เพราะเรากำลังกลายเป็นผู้ไม่เห็นกิเลสร้ายของตนเอง ทุกๆสงครามในโลกล้วนเกิดจากคนประเภทนี้ คนที่คิดว่าข้าคือผู้ทรงธรรมที่มีปัญญาเลิศล้ำกว่าผู้ใด แม้ได้ชื่อว่าเป็นเพื่อน หากเห็นเพื่อนทำผิด เราก็ต้องตักเตือน แต่ก่อนจะไปเตือนเพื่อน เราควรตรวจสอบใจตัวเองให้ดีว่า เราเตือนด้วยอัตตา หรือเตือนด้วยเมตตา เตือนด้วยความเข้าใจเพื่อน หรือเตือนด้วยกรอบมุมมอง อคติของตนเอง และแม้ว่าเราเตือนไปแล้ว แล้วเขาไม่ฟัง เขาไม่เชื่อ เราก็ไม่สมควรโกรธเคืองหรือน้อยใจ ควรให้อิสระในการตัดสินใจกับเขา เพราะชีวิตเป็นของเขา เราเพียงแสดงออกให้เขารู้ว่า เรายังอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ว่าวันไหน เมื่อไหร่ เพื่อนคนนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ทะเลาะกันได้ก็ดี เพราะเมื่อทะเลาะกันแล้ว ถึงแม้ชนะก็คือชนะในสงคราม ผู้แพ้สูญเสียมากหน่อย แต่ใช่ว่าผู้ชนะจะไม่เสียอะไรเลย มีเรื่องราวใดไม่เข้าใจกัน เห็นไม่ตรงกัน ก็ควรใช้สติตรึกตรอง พูดคุยกันด้วยเหตุผล อย่าให้ลุกลามบานปลาย มันจะได้ไม่คุ้มเสีย ใจเย็นชีวิตจะเย็น ใจร้อนชีวิตจะร้อน ชีวิตเย็นเย็นเบาสบาย ชีวิตร้อนร้อนแม้ไม่ตาย แต่หาความสุขได้ยาก คนที่ให้ความสำคัญกับการทำความเข้าใจตนเองจริงๆ ย่อมรู้ได้ว่าตนเองไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ส่วนคนที่ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการทำความเข้าใจตนเอง ก็ยังจะเห็นว่าตนเองสำคัญอยู่ร่ำไป ใช้คำพูดอย่างประหยัด ดังของมีค่าราคาแพง พูดน้อยผิดน้อย พูดมากผิดมาก พูดพอดีพอดีสมควรแก่เหตุจะดีที่สุด แม้ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่เราก็สามารถส่งใจไปร่วมยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นได้ ความรู้สึกดีๆเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะมันทำให้คนคนหนึ่งมีชีวิตที่ชุ่มฉ่ำสดใส ในทางตรงกันข้าม หากเรานึกอิจฉาในความสำเร็จของผู้อื่น หรือเพียงรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ สิ่งนี้ก็ย่อมนำมาซึ่งความเศร้าหมอง แห้งแล้งในชีวิต ที่สุดแล้วมุมมองของเราจะเป็นตัวสะท้อนปัญญาของเรา และปัญญาของเราจะเป็นตัวสะท้อนโลกทั้งใบที่เราอยู่ เราเห็น เราเป็น และอาศัย จากจุดเล็กๆที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่กลับเป็นจุดเชื่อมโยงของความสุขทุกข์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนคนหนึ่งที่เราคาดไม่ถึง การเห็นความงามของชีวิตไม่ได้แปลว่าเราต้องเห็นแต่ด้านดีเท่านั้น แต่หมายความว่าเราต้องเห็นทั้งสองด้านอย่างเท่าเทียม เข้าใจ เข้าใจว่าชีวิตก็เป็นแบบนี้ ย่อมมีทั้งความมืดและสว่างเป็นปกติ เมื่อเข้าใจแล้วใจจึงไม่เหวี่ยง ไม่วีน ไม่เอาเป็นเอาตายกับชีวิตมาก อยู่ร่วมกับสถานการณ์ ผู้คน และช่วงเวลาได้อย่างเหมาะสม ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ต้องฝึก ฝึกมอง ฝึกคิด และฝึกสังเกต ที่จริงไม่มีหรอกชีวิตที่ดีหรือแย่ ความจริงก็มีแต่ชีวิตธรรมดาธรรมดาแบบที่มันเป็น การเข้าใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคือเรื่องธรรมดา นั่นแหละ คือการมองเห็นความงามของชีวิต การทำความดีต้องทำอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ทำแล้วก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตนทำ หากทำความดีเป็น ทำถูกวิธี ยิ่งทำอัตตาจะยิ่งน้อย แต่ถ้าเราทำความดีไม่เป็น ทำแล้ววางใจผิด การทำความดีก็จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ตรงกันข้าม คือยิ่งทำอัตตาจะยิ่งมาก สำคัญตนว่าอยู่เหนือผู้อื่น ทำให้กลายเป็นคนหลงตัวเองไปเลยก็ได้ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์